สวัสดีครับผมพบกับผม Tantaros กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปยังจุดต่างๆที่มันมีเป็น ตัวเปลือกหอยนะครับผมที่ต้องใช้ในการเก็บสะสมเพื่อจะปลดล็อกชุดของน้องฟิชโชนะครับผม ซึ่งเป็นชุด costume นี่นะครับ อย่างที่เราเห็นนี่นะครับ จะเป็นชุดอันนี้นะครับห้วงฝันแห่งรัตติกาล
別の天宇宙に分け与えられた楽園
ชุดพิธีการของเจ้าหญิง ขอให้ผู้สูงศักดิ์เปลี่ยนไปด้วยความกล้าหาญจริงใจและเมตตาตลอดไป
エデン。私断罪の皇女は、
ความชั่วร้ายทั้งหลายจะต้องยอมศิโรราบต่อเธอ
うん。
ซึ่งมันจะต้องทำการเก็บ เปลือกหอยทั้งหมดให้ครบนะครับผม 20 อันนะครับ แต่ไม่ อันนี้เอาจริงๆมันเก็บแค่ 16 อันก็ได้ชุดแล้ว แต่ถ้าเก็บ แต่มันมีทั้งหมดให้เก็บทั้งหมด 20 อันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเปลือกหอยที่จะอยู่ใน ตาม ด่านของไอ ในอีเวนต์นี้นะครับผม และนี่จะเป็น อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เหลือนะครับผม ซึ่งปลดล็อกมาเราก็จะได้อ่านข้อมูลอันนี้ไปแล้วกันนะครับ งั้นเราก็ไปที่อันแรกกันเลยแล้วกันนะครับผม โดยอันแรกนะครับ ผมจะอยู่ ตรงเกาะตรงนี้นะครับ ตรงเกาะตรงนี้ครับ ซึ่งอย่างที่คุณเห็นมันจะอยู่ตรง เราก็ จะอยู่ตรงทางซ้ายอย่างที่เราเห็นนะครับผม งั้นเราก็ เดี๋ยวเดินไปตรงจุดนั้นกันเลยแล้วกันนะครับ
行くぞ。
นี่นะครับ เปลือกหอยมันจะอยู่ข้างบน ไอหอยสังเนี่ยสะท้อนเสียงมันจะอยู่ข้างบนหน่อยนะครับผมไม่ได้อยู่ตรงพื้นราบสนิทนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับผม บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เก็บมาปุ๊บ
アガシャ、しばらく休もうぜ。
อากาฟย่า ก็รอพักหน่อยเถอะ
この島々で
ไม่รู้เลยว่าบนเกาะนี้จะหาของกินประทังชีวิตเจอบ้างไหม
何か食べられるもんが見つかるかな。
เป็นเสียงบ่นของใครสักคนนะครับผม งั้นเราก็ไปที่อันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ โดยอันต่อมานะครับ ก็ จะอยู่ที่เกาะนี้เหมือนกันนะครับผม อย่างที่คุณเห็นบนนี้มีแบบ minimap ได้นะครับผม งั้นเราก็ไปกันเลยแล้วกันนะครับ นะครับผม เปิดอันต่อมานะครับ เปลือกหอยไอหอยสังอันนี้จะอยู่ข้างบนนะครับ จะอยู่ข้างบนในบริเวณนี้นะครับผม ก็สามารถหาจุดปีนกันขึ้นมาได้ หรือจะใช้วิธีอื่นกันก็ได้นะครับ แต่ผมปีนขึ้นมานะครับ งั้นเราก็มาดูกัน
ザハール、この島の信号テストが終わったよ。
โอเคแล้วล่ะแซคฮ่าการทดสอบสัญญาณบนเกาะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ
機械がうまく起動できるといいけど。
ว่าอุปกรณ์จะทำงานได้อย่างราบรื่นนะ
よし。
次の島へ行こう。
ดีๆงั้นพวกเรารีบไปบนเกาะต่อไปกันเถอะ
早く任務を終わらせて
รีบทำภารกิจให้เสร็จ
拠点に戻って休みたい。
ฉันอยากกลับไปพักที่ค่ายเร็วๆแล้วเหรอ เรียบร้อยนะครับงั้นเราก็ไปอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผม อันต่อมาจะอยู่ตรงนี้นะครับผม จะอยู่ที่เกาะตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะอยู่ที่เกาะตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับตรงแถวแถวริมหาดหน่อยจะอยู่ตรงแถวแถวกองหินนี่นะครับผมงั้นเราก็มาฟังกันต่อ
ザハール、無理しなくていいわ。
แต่ค่ะ
ほら、
อย่าฝืนเลยนะ
あそこに洞窟がある。
ในดูถ้ำที่อยู่ด้านหน้านั่นสิ
そこで少し休みましょう。
พวกเราไปพักที่นั่นก่อนดีกว่านะ งั้นเราก็ไปอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งอันต่อไปนะครับก็จะเป็นอันที่อยู่ใกล้ๆนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็คือตรงที่เกาะเดิมนะครับตรงเกาะแห่งนี้นะครับผมตรงบริเวณนี้นะครับ จะมีอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆอยู่ตรงพื้นเหมือนกันนะครับ
アガシャ、俺なら平気だ。
อา อากาเฟีย
ただ腹が痛いだけで。
ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ ก็แค่รู้สึกไม่สบายท้องนิดหน่อยเท่านั้นเอง
いいのよ。
ก็ได้
リンゴを4つ見つけたから。
ฉันเจอแอปเปิลมา 4 ลูก
具合が良くなったら食べましょう。
รอให้อาการดีขึ้นหน่อย นายค่อยกินแล้วกันนะ
しかし
แต่ว่า
任務が。
ภารกิจ
大丈夫、
ไม่เป็นไรนะ
ザハール。
ฉันจัดการเรื่องภารกิจเอง
任務は私に任せて。
นายขึ้นไปพักที่ด้านบนเถอะ งั้นเราก็ไปดูอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผม อีกอันนึงจะอยู่ริมน้ำมากกว่าเดิมนะครับซึ่งเรายังอยู่กันที่เกาะเดิมนะครับซึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะครับผม ออกขวามาแล้วก็ขึ้นด้านบนมาหน่อยนึงนะครับก็จะเจออยู่ตรงนี้นะครับ
どうして
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
信号テストのポイント付近に
ทำไมบริเวณรอบๆพิกัดทดสอบสัญญาณถึงมีฮิราชิวอยู่เต็มไปหมดเลยล่ะ
ヒルチャールがこんなにいるの？
เหมือนจะมีเรื่องนะครับผม งั้นเราก็ไปดูอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผม อันต่อมานะครับผม อันต่อมาจะอยู่ที่ บริเวณเกาะตรงนี้นะครับใกล้ๆกับ ตรงจุดของ ที่เรามาทำเริ่มต้น quest ของคาซึฮะนะครับผมแล้วก็เป็นจุดที่จะมาทำบททดสอบไอ้ภูผาควันสาลาหมอกด้วยนะครับ เป็นเกาะตรงนี้นะครับผม ตรงเกาะตรงนี้นะครับเกาะตรงนี้นะครับซึ่ง มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับอยู่ที่พื้นด้านล่าง ใกล้ๆน้ำใกล้ๆทะเลนะครับ
お前は俺たちの中で栄誉を最も多く手に入れた人だろ
นายเป็นคนที่ได้รับเกียรติยศมากที่สุดในหมู่พวกเราเลยนะ
う。もっと真面目に任務を遂行しろ。
ตั้งใจทำภารกิจหน่อยไม่ได้หรือไง
ヤーコブ、
เมื่อไหร่นายถึงจะตระหนักได้ว่า
いつになったら栄誉に気づくんだ。
ยาคอฟ
何度も言っただろう。栄誉が一番重要だということを。
เมื่อไหร่นายถึงจะตระหนักได้นะยาคอฟว่าเกียรติยศต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
みんなを巻き込んですまなかったね。
เฮฟค่า
だがエフカ、
ฉันต้องขอโทษด้วยนะ
君の言った栄誉なんかに
ที่ทำให้ทุกคนลำบากนะ
僕はちっとも興味がないんだ。
แต่ฉันไม่สนใจเกียรติยศที่นายบอกฉันเลยสักนิด งั้นเราก็ไปอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ อันต่อมานะครับผมจะอยู่บริเวณนี้นะครับจะอยู่บริเวณนี้ยังอยู่เกาะเดิมกันนะครับผมจะอยู่บริเวณนี้นะครับ งั้นเราก็ มากดฟังกันดู
くそ、
ตาโมโหชะมัด
あいつ気象をどこに捨てやがったんだ。
ตกลงเขาเอาตาสัญลักษณ์ไปทิ้งที่ไหนกันนะ
これ以上探してもしょうがない。
หาต่อไปแบบนี้คงไม่ดีแน่
ヤコブを放ってはおけないし、
คงต้องไปดูที่เกาะถัดไปแล้วล่ะ
次の島へ行くとしよう。
จะปล่อยให้ยาคอฟไปคนเดียวไม่ได้ งั้นเราก็ไปอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผม อันต่อมานะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงเกาะแห่งนี้นะครับซึ่งจะอยู่ตรงเป็นเกาะที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยจุดที่อยู่เนี่ย ไม่ต้องปีนหน้าผาอะไรนะครับผมวิ่งตรงเข้ามาจะอยู่ข้างในนี้นะครับเนี่ยนะครับจะอยู่ข้างในนี้วิ่งผ่านตรงนี้เข้ามาข้างในนี้ได้เลยนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับผม
待った。
จริงสิ
ヤコブはどこに？
แล้วทำไมยาคอฟหายตัวไปแล้วซะล่ะ
あれは何だ？
นั่นมันคืออะไรกัน
一体どうなってる？
ที่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ヤコブがすり抜けて、
หลังจากยาคอฟทะลุผ่านเข้าไป
周りの光が次々と消えていった。
แสงสว่างรอบๆก็ค่อยๆมอดดับลง
順番は確か、
ลำดับนั้นก็คือ สีขาว
白、緑、
สีเขียวสีแดง
それから赤。
สีน้ำเงิน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมงั้นเราก็ไปดูอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับผมอันต่อมานะครับ จะอยู่ที่ เกาะแห่งนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ข้างๆไอ้นี่นะครับทวินนิ่ง ไอ้เกาะทวินนิ่งเนี่ยครับ เราก็สามารถ warp จากตรงนี้มาแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ได้นะครับผมจะอยู่ที่พื้นเลยนะครับผมไม่ต้องปีนอะไรทั้งนั้นนะครับเป็นหอยสังภาพถ่ายครับ บันทึกภาพไปเรียบร้อย ซาก้าเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นกุมท้องไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะก็แค่เมื่อคืนเจอลมหนาวนะพักสักหน่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้น อ๋อเราก็จะเห็นเป็นภาพขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม เป็นบทสนทนาที่คุยกันนะครับ งั้นเราก็ไปอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับอันต่อมาจะอยู่ตรงนี้นะครับผม จะอยู่บริเวณที่เกาะ แห่งนี้นะครับที่เกาะแห่งนี้นะครับผม ซึ่ง จะอยู่ตรงด้านบนขวานี่นะครับ เราก็วิ่งมาเรื่อยๆได้นะครับจะอยู่ใกล้ๆกับแคมป์ของวีคิวที่โดนทิ้งนะครับอยู่บนก้อนหินตรงนี้นะครับผม งั้นเราก็มาดูกัน ฮิริชิวบ้านี่ ฉันจะโดนทำลายสินะครับกำลังปิวเลยนะครับผม งั้นเราก็ไปอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผม เรากลับมาที่เกาะแห่งนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเกาะที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณสำหรับเล่นของ คาเซฮะนะครับผม ก็จะอยู่กันตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่กันตรงนี้นะครับที่เกาะพุดดิ้งนะครับผม ซึ่งอันนี้แค่ warp มาปุ๊บก็สามารถเจอได้เลยนะครับอยู่ใกล้ๆกับ warp เลยนะครับงั้นเราก็มาดูกัน นี่นะครับจะพูดเรื่องเกียรติยศอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างบ้าบออะไรอีกล่ะเกียรติยศเกียรติยศในหัวนายไม่คิดเรื่องอื่นบ้างหรือไงนายก็แค่อยากได้สิ่งนี้ไม่ใช่หรือไงมาเก็บเอาเองสิอย่าทิ้งอันนั้นสินั่นเป็นข้อพิสูจน์ว่านายเคยได้รับคุณงามความดีทางการทหารเลย นะครับผมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับของอันนี้นะครับ
この世を渡り歩くには
งั้นเราก็ไปอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผม
より多くの身分を持った方が便利なの。
อันต่อมานะครับผมเราก็กลับมาที่เกาะด้านล่างนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งนี้จะอยู่ตรงข้างในเนี่ยแหละครับแล้วแต่ว่ารอบนี้จะอยู่ข้างบนนะครับผมก็ต้องหาทางปีนมาตรงนี้ให้ได้หรือไม่ก็ถ้าคุณอยู่ข้างบนอยู่แล้วก็ลงมาจากด้านบนก็ได้นะครับจะมีอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่มันอะไรกัน ถาดที่อยู่ตรงนั้น ข้างในนั้น มีอะไรอยู่กันนะ งั้นเราก็ไปดูอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ต่อมานะครับจะอยู่ที่เกาะเดิมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคือถ้าเกิดคุณเก็บอันก่อนหน้านี้มาคุณสามารถปีน ขึ้นมาต่อเพื่อที่จะมาเก็บอันนี้เลยก็ได้นะครับผมซึ่งจะอยู่ข้างบนสุดนี้นะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผม บริเวณนี้ครับ
โอ้ ดูเหมือนจะมีคนสองคนนอนอยู่ที่พื้นนะ ดูดาวกันอยู่เหรอ ฉันรู้สึกว่าภาพมันแปลกๆนะ
อย่าคอบหัวหน้าพูดอะไรกับนายนายถึงได้ดูซึมขนาดนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าคลื่นลมไม่สงบฉันก็เลยล้มในตอนที่ย้ายอุปกรณ์น่ะโชคดีที่ฉันมือไวเครื่องมือก็เลยไม่เป็นอะไร แต่หัวหน้าก็ยังบ่นบอกว่าจะให้ทีมของเราออกไปยังเกาะต่างๆเพื่อทดสอบการรับสัญญาณของอุปกรณ์นั่นมันเป็นงานที่ลำบากมากเลยนะ เป็นไรหรอกนะไม่ต้องเศร้าไปงานลำบากอะไรพวกเราก็เคยทำกันมาหมดแล้วไม่ต้องเสียใจไปนะมามามากินอะไรสักหน่อยก่อนเถอะ
เขาชี้ไปที่สูงขนาดนั้น พวกเขาจะกินอะไรกันแน่เนี่ย หรือว่า หอยสังนี่จะวางเบี้ยวเหรอ
เราก็จะได้เป็นของมานะครับเป็นหอยสังที่วางผิดตำแหน่งนะครับผม นี่นะครับเป็นหอยสังที่วางผิดตำแหน่งหอยสังภาพถ่ายที่เดิมทีควรวางอยู่ที่ใดสักที่แต่กลับถูกทิ้งไว้ที่ตรงนี้และฉายภาพตำแหน่งที่ผิดพลาดอยู่นำมันกลับไปวางไว้ตำแหน่งเดิมอาจจะได้เห็นบางอย่างที่คาดไม่ถึงก็เป็นได้ งั้นก็ในสำหรับ หอยสังอันต่อไปนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับเราต้องผ่าน quest ของซินเหงียนก่อนนะครับผมต้องผ่านโดเมนอะไรพวกนั้นก่อน พอหลังจากผ่านแล้วเราจะสามารถปรับเปลี่ยนเรื่องเกาะได้นะครับ ซึ่งเนี่ยเราต้องมาทำการ เคาะมันไปก่อนหนึ่งทีนะครับผม และหลังจากที่ เราเคาะไปแล้วหนึ่งทีนะครับมันจะมีตรงนั้นโผล่มานะครับผม ให้เราเข้าไปในนั้นได้เลยนะครับ
急がなくてもいいのよ。
นี่นะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีเป็นปริศนาให้เราไขเพื่อที่จะ ลด เรื่องระดับน้ำลงนะครับผม
それ。や。や。よ。は。
นี่นะครับ พอทำไปก็น้ำก็จะลดลงมา เราก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะลดไปจนถึงข้างล่างสุดนะครับผม
いそ。トン。は。行くぞ。トン。
นี่นะครับ พอน้ำลงมาถึงระดับล่างสุดแล้ว เราก็สามารถมาเก็บหอยสังภาพถ่ายอันนี้ได้นะครับ
ภาพฉายที่กลางเวทีพอดีเลย สองคนนั้นทำอะไรอยู่นะ ดูเหมือนอีกคนกำลังพูดอะไรอยู่ ส่วนอีกคนก็นั่งอยู่บนพื้น ฉันรู้แล้ว นี่ต้องเป็นฉากกำลังเล่านิทานแน่ๆเลย พวกเขาใกล้จะเข้านอนกันแล้ว เพราะงั้นในภาพนี้ เธอก็เลยกำลังเล่านิทานก่อนนอนให้คนที่นั่งอยู่บนพื้นฟัง
ฟาทุยก็ต้องฟังนิทานก่อนนอนด้วยเหรอ
ก็ไม่แน่นะ บางทีในกลุ่มพวกฟาทุย อาจจะมีคนที่ต้องการอะไรแบบนี้อยู่บ้างก็ได้
อากาฟยา ท่านเพอร์ซิคอฟให้พวกเราออกไปทำภารกิจ ทดสอบการรับสัญญาณ หมายถึงให้เราสี่คนไปกันหมดเลยนะ ถ้าเชฟ ก้าได้ยินเรื่องนี้จะต้องโมโหมากแน่ๆ อย่าคอฟไม่ต้องเป็นแบบนั้นหรอกนะ นี่เป็นคำสั่งจากนายท่านเบื้องบนเชฟก้าไม่มีทางโทษว่าเป็นความผิดของนายหรอก ถ้านายกลัวขนาดนั้นเดี๋ยวฉันไปคุยเรื่องนี้กับเชฟก้าพร้อมกันกับนายก็แล้วกัน
อะไรกันที่แท้ก็ไม่ได้เล่านิทานอยู่หรอกเหรอ แต่บทสนทนามันจับต้นชนปลายไม่ถูกดูไม่ออกเลยว่าคืออะไรอ่ะ
เราจะได้เป็นหอยสังที่อยู่ผิดตำแหน่งมานะครับ งั้นเราก็ไปหาอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ อันต่อมานะครับผม อันต่อมาจะอยู่ตรงเกาะกลางนี่เลยนะครับผม ที่เกาะตรงกลางนี้นะครับ อยู่ตรงกลางของเกาะเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมจะอยู่บนกล่องตรงนี้นะครับ อยู่ท่ามกลางในท่ามกลางแคมป์ตรงนี้นะครับผม ซึ่งเป็นหอยสังภาพถ่ายนะครับ โอ้โห ดูนั่นสิกลับมาแล้ว ยังโชคดีที่อุปกรณ์ไม่ได้พังเละตุ้มเป๊ะนะ แต่ว่ามันก็แค่ทำการทดสอบการรับสัญญาณเอง งานลำบากก็ใช่ว่าจะไม่เคยทำสักหน่อย นายดูสิขนาด เชฟก้าเองยังไม่เคยคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลย งั้นฉันไปเตรียมตัวก่อนนะ อีกเดี๋ยวพวกเราก็ออกเดินทางกัน งั้นเราก็ไปอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็เปิดหอยอันต่อไปนะครับผม เราก็มาที่ ตรงเกาะนี้นะครับผม ทวินนิ่งที่เกาะทวินนิ่งนะครับ ให้มาที่บริเวณนี้นะครับผม นี่นะครับ บริเวณนี้ครับ แล้วพอมาถึงเราจะเจอกับนี่ กลุ่มนก3ตัวนะครับ อ๋อแล้วก็ตรงจุดนี้ต้องไปผ่าน quest ของปิโชก่อนด้วยนะครับผม แล้วก็มันจะมีนก3ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็คุยกับพวกมัน เอาน้ำขึ้นมาได้ยังไงล่ะ เลเวลติการเจ้าปัญหา อยากดื่มน้ำจัง ขอแห้งชะมัด ข้างล่างมีของแวววาวอยู่ด้วย เลเวลติการสายตาเฉียบคม ซึ่ง ถ้าเอาตามนิทานเลยนะครับ มันจะมีผมจำไม่ได้มันเป็นนิทานอะไร แต่รู้สึกจะประมาณว่าอีกาหิวน้ำอยากดื่มน้ำมันก็จะเอาก้อนหินใส่เข้าไปในขวดที่มีน้ำอยู่จนในที่สุดน้ำมันก็ขึ้นมาอยู่แถว เหมือน ระดับน้ำก็เลยเพิ่มขึ้นจนอีกาสามารถกินน้ำเข้าไปได้นะครับดังนั้นก็
うん、こういった事例もあるのか。
เราสามารถใช้เป็นเล่อะไรก็ได้นะครับผมตามใจเลยนะครับ
かくも世は広大で、記事にあふれるかな。
ใส่ไป3อันนะครับ แล้วก็จะได้หอยสังภาพถ่ายมานะครับ
หอยสังสามารถลอยอยู่กลางบ่อน้ำได้จริงดิ
ยังไงก็เป็นหอยสังที่ได้รับผลกระทบจากมิติมายานี่นะ น่าจะมีอากาศอยู่ในเปลือก อันนั้นมั้ง
มหัศจรรย์จริงๆอะ ภาพปรากฏขึ้นมาแล้ว เธอรีบมาดูเร็วในนั้นมีคนกำลังก้มตัวว้า อย่าเพิ่งขยับนะด้านหลังเธอ
เป็นของที่น่ากลัวงั้นเหรอ อย่าทำให้คนเขากลัวสิ
อะพอมองดูดีๆภาพที่ฉายจากหอยสังแฮะจู่ๆก็โผล่มาด้านหลังทำเอาตกอกตกใจหมดเลยอะ
อุปกรณ์ทดสอบสัญญาณ2ชุด เฮ้อฉันนึกว่าเขาจะโดนลงโทษหนักแน่ๆ เพราะถูกเรียกออกไปคนเดียวแบบนั้นน่ะ ที่แท้ก็ถูกจัดให้ไปทำงานที่ยากกว่าเดิมแค่นั้นเอง โล่งใจจริงๆก็กลัวว่าจะโดนนายด่ามากเลยนะ <laughs> ดูแล้วเหมือนน้องชายที่กลัวถูกพี่ชายต่อว่าเลยล่ะ นายว่าจริงๆแล้วเขาแค่กลัวว่าทุกคนจะผิดหวังในตัวเขาหรือเปล่านะ ทั้งนั้นที่ทุกคนเป็นแค่สมาชิกทีมเดียวกันก็เท่านั้น แต่ในบางเวลาก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยนะ คนในครอบครัวงั้นเหรอ
ฉันรู้สึกมันแอบฟังสิ่งที่ไม่ควรได้ยินอยู่เลยแฮะ คนที่อยู่ในภาพนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่ปลาทุยที่ชั่วร้ายขนาดนั้น
ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในหอยสังที่อยู่ผิดตำแหน่งเหมือนกันนะครับผม หอยสังข์สะท้อนเสียง อ๋อ
家を離れてからというもの、
ไม่ได้เก็บเหรอ ตั้งแต่ออกจากบ้านมา
稲妻のさまざまな場所を訪れ、
ได้ท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆในอินาซึมะมาตลอดทาง
見識を広めてきた。
และได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมาย
貧しい旅ではあったが、
แม้ว่าการเดินทางจะยากลำบาก
雨土を住処とし、
แต่ก็มีสีสันที่ดี
万物を私有としたことは、
นะ
実に
ที่มีฟ้าดินเป็นบ้าน และมีทุกสรรพสิ่งเป็นสหายแห่งบทกวี
趣あるものであった。
งั้นก็อันนี้จะเป็นเปลือกหอยที่หอยสังที่อยู่ใน ดันของซินเนียนนะครับผมงั้นเราจะเริ่มจากตรงอันนี้จะยาวค่อนข้างยาวหน่อยครับเพราะมันต้องเหมือนไขปริศนาระหว่างทางอะไรอย่างนี้ไปกว่าจะไปถึงจุดที่มันมีหอยสังอันนั้นอยู่นะครับ เราจะเริ่มจากจุดที่มี Frozen Soul นะครับผม มาที่ประตูบานนี้นะครับผมแล้วก็เข้าไปนะครับ และตรงนี้ก็ให้ ไปตามทางเรื่อยๆเลยนะครับผมไปจนถึงจุดสุดท้ายตรงนู้นนะครับผม พอมาถึงตรงแถวนี้นะครับความจริงจะมี monster อยู่แล้วก็จะมีหีบสมบัติอยู่นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี้ยจะมีเป็นเหมือนนกกระเรียนตัวสีม่วงอยู่แล้วก็ตามมันไปเรื่อยๆแล้วมันจะพาเราไปที่ประตูบานนี้นะครับแล้วก็เข้าตามมันไปเลยแล้วกันนะครับ
急がなくてもいいのよ。
นี่ครับแล้วเราก็มาตีกลองตรงนี้ครับ มันก็จะเปิดทางตรงนี้ให้แล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆเลย แล้วจากนั้นมันจะมีกองอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ตีมันเหมือนกันนะครับผม มันก็จะ พังทางเดิมสลายทางเดิมของเราไปแล้วก็จะมีเส้นทางใหม่ซึ่งจะไปสู่จุดที่จะมีเปลือกหอยมีหอยสังมีอยู่นะครับผม แล้วก็สามารถไปตามทางได้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้มาเข้าที่ประตูนี้นะครับผม อันนี้ก็จะคล้ายๆจากก่อนหน้านี้ก็คือเราก็ต้องไปตามทางเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเรามาถึงตรงนี้นะครับผม ความจริงมันจะมี หีบให้เก็บด้วยแต่ว่าจุดสำคัญของเราก็คือเปลือกหอยที่อยู่ตรงด้านบนนี้นะครับซึ่ง เราก็จะปีนขึ้นไม่ได้เนาะเราจะปีนขึ้นไม่ได้ เนี่ยครับเราไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ แต่ถ้าเกิดใครมีวิธีเนียนอย่างอื่นก็จะใช้วิธีอื่นก็ได้แต่ความจริงสิ่งที่เราต้องทำนะครับ แล้วก็หมุนไอตัวเนี้ยให้ไปทางโน้นนะครับผม
急がなくてもいいのよ。
แล้วก็เริ่มเล่น แล้วก็จะสามารถขึ้นมาได้นะครับ
音楽は人の心を証明してくれる。
ดนตรีน่ะ ดนตรีสามารถพิสูจน์ใจคนคนหนึ่งได้
勇気がないと心に響く曲は弾けねえし、
หากไม่มีความกล้าก็ไม่อาจเล่นเพลงให้ไพเราะเสนาะหูได้
誠意がなかったら共感は得られねえんだ。
และหากขาดความจริงใจไปก็ไม่อาจส่งไปถึงผู้อื่นได้เช่นเดียวกัน นี่นะครับผม งั้นเราก็ไป หาหอยสังอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ อันต่อมานะครับผมจะอยู่ใน โดเมนของในดันของพิโชนะครับผมซึ่งก็จะตามทางมาเลยครับ พอมาถึงแถวนี้มันจะมีม่อนอยู่ตรงนี้นะครับผมลุมๆอยู่แถวโต๊ะเนี่ยครับเนี่ยมันจะมีตรงโต๊ะจะมีไอหอยสังสะท้อนเสียงอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นประมาณ ดันที่2ของน้องฟิชโชนะครับผม
漆黒の従者オズよ。
อ๋อผู้ติดตามแห่งความมืด จงปูทางเจ้าหญิงผู้นี้ด้วยความจริงใจที่เจ้าเห็นเป็นประจักษ์เสียเถอะ
汝の目にした真実によって、この私に道を切り開け。
ความหยาบคายที่เจ้าไม่เคยได้เห็นล้วนเป็นสิ่งลวงตา
見え。
お嬢様は
ความหมายของคุณหนูคือ
目に見えない欠陥など存在していないのと同じだ。
สิ่งที่มองไม่เห็นคือสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเหรอ นั่นแหละครับผมงั้นเราก็ไปอันต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ อันต่อมานะครับผมจะอยู่ในโดเมนของอยู่ในดันของโมนานะครับซึ่งจะเป็นตรงประตูนี้นะครับผม แล้วก็ ตรงประตูนี้เราก็ต้องทำการวางชิ้นส่วนลงไปนะครับโดยชิ้นด้านล่างก็วางเป็นอันนี้ แล้วก็ ชิ้นด้านบนนะครับ ก็วางเป็นอันนี้ มันก็จะเปิดประตูได้ให้เราเข้าไปจนถึงข้างในสุดนะครับ ซึ่ง ในห้องนี้นะครับมันจะมี เป็นปริศนาให้ ทำตามสัญลักษณ์ที่เราเห็นอยู่บนกำแพงนะครับ อันนี้น่าจะใช้ปะ อันนี้น่าจะยิงไปตรงนู้น และอันนี้ก็หมุน ไปตรงนู้นเหมือนกัน อ๋อนี่ไง แล้วอันนี้ ชี้ไปตรงนู้น แล้วก็อันนี้ก็ตรงนี้ อันนี้
急がなくてもいいのよ。
ต้องชี้มาต้องชี้แบบเอียงๆมา อันนั้น อันนู้น อ๋อนี่ไงประมาณนี้น่าจะได้ แล้วก็ อันนี้ให้มันชี้ไปตรงนู้น อันเนี้ยชี้ไปตรงนี้ และอันนี้ก็ยิงแล้วก็ ชี้ไปตรงด้านฝั่งนู้น และเนี้ย ปึ๊บ ชี้ไปตรงนู้น มึงยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหมึงมาเป็นตัว G โอ้โห G G อันเนี้ยได้ ถ้าเราหมุน ไปทางนั้น ให้มันชี้ไปทางนั้นและอันนี้ก็ อันนี้มันคือเฉียงใช่ไหมวะ มันจะชี้ไปตรงนั้นได้ไหม ชี้ไปตรงนั้นได้โอเค แล้วไปตรงนี้เหรอใช่เหรอใช่เหรอ ทำไมมันดูเหมือนเอียงๆนิดนึงวะ ถูกแล้ว ลองดูก่อนแล้วกัน ลองดูก่อนแล้วกัน ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวมันก็ไม่ได้เองแหละ อันนี้ก็หมุนไปตรงนู้น และอันนี้ไปด้านหน้า และอันนี้ ไปฝั่งนู้น และนั่นก็ชี้อันสุดท้ายตรงนั้น เอ้า เอ๊ะ โอเค ซึ่งจะมีอยู่3อันแต่ผมทำไปแล้วพอ ประมาณพอทำครบอ่ะมันก็จะเป็นชี้ทางมาอย่างนี้ให้นะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับสัมผัส มันก็จะเปิดออกมานะครับเป็นทางลับเส้นทางลับขึ้นมานะครับผม เราก็ไปตามทางเหมือนเดิมครับผม และนี่ครับ เปลือกหอยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม
星空に対する人の好奇心は
ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ เกี่ยวกับท้องนภาที่เต็มไปด้วยดวงดารานั้นมาจากสัญชาตญาณ
本能から来ています。この場所で全ての秘密を解き明かしたいものです。
ถ้าสามารถอ่านความลับทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ได้ ก็คงจะดี นะครับผมและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ ตัวเปลือกหอยทั้งหมดที่เราไอหอยสังทั้งหมดที่เราเก็บได้นะครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้และในวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือในการไลฟ์นะครับผมลาก่อนนะครับ5 4 3 2 1ขอบคุณครับ